สรุปหวยลาวนะคะ พัฒนานะคะ รวมเซียน เลขเด่นเลขวิ่งนะคะ คัดเน้นๆนะคะ เป็นแนวทางของ ชุดสรุปนะคะ ก็จะเป็นมาดูของเซียนก่อนนะคะ งวดนี้สองชนกันนะคะ ก็จะมีของพ่อเฮงนะคะ ชุด น้อยตัวของพ่อเฮง22 26 82 86 42 46นะคะ ของพ่อเฮงเด่น4เด่น2นะคะ ของเซียนเป๋เด่น2รอง0เอาของเซียนเป๋ของเซียนใบเข้ามาชนกันนอน ของเซียนใบกับเด่น2รอง0นะคะ เด่น2ล่าง21 26นะคะเน้นๆเม็ดเดียว20220นะคะ แล้วก็ บน09 06 07 04นะคะ00 01แนวทางของเซียนเป๋ของพ่อเฮงของพ่อเฮง น้อยตัวนะคะหน่วย2และหน่วย6สูตรหลักหน่วยนะคะ แล้วก็ของเซียนใบนะคะ เซียนใบกับให้เด่น2รอง0นะคะ26 23 02 06นะคะ ชุดตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นแล้วก็03 27 03นะคะ2ตัวล่าง37 27ชุดแนวทางหวยลาวของแอดมินอีกเป็นเด่น2นะคะก็จะมี20 24นะคะ09 62 47เด่นสุดๆนะคะวันนี้เลขเข้าคู่กันก็จะมี22 22ก็33นะคะวันนี้นะคะ ถ้าเกิดมาแนวทางเบิ้ลนะคะ บอกเลขว่าคือห้องใช่2662นี่ชนเกือบทุกเสี้ยนนะคะ2002เอ้ย2662ยกบอกเลขว่า9212อันนี้เป็นตัวเลขตัวกันนะคะ กัน1 1221นะคะ คัดเน้นๆนะคะ วันนี้ก็เบิ้ล มาแนวทางเข้าคู่นะคะ มี22และ33 63 23อันนี้เป็นตัวกันที่ เข้าหน่วยนะคะ23 63แต่เด่นสุดๆก็เป็น23ละนะคะ นะคะแนวทางวันนี้ก็ เด่น2เด่น0นะคะ เด่น2ก็เด่น0นะคะ ชนกันทุกเสียนนะคะก็ เฮงๆปังๆนะคะกันทุกต่องวดนะคะ วันนี้ก็ลงคลิปอันบ่ค่อยเนาะท่านผู้ชมค่าเกี่ยวเขาอยู่นะคะก็ ซ่าเนี่ยจักหน่อยเนาะนะคะ0220นะคะเม็ดเดียวของเส้นเป๋นะคะก็มาชนกันนะคะ6209 92นะคะท่านผู้ชมชื่นชอบนะคะแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้นะคะก็ตามให้เฮงๆนะคะสวัสดีค่ะปังๆ